สวัสดีครับ จากร้าน Sriracha Callsign ขายซ่อมวิทยุสื่อสาร นะครับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะทำแยกคลิปเอาไว้ ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับของ ICOM 80FX หรือ ICOM 86FX นะครับใช้แบตรุ่นเดียวกันหน้าตาเดียวกันนะครับ ประเด็นที่มาพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ที่ทาง Sriracha Callsign เนี่ยสั่งประกอบเอาเองนะครับก็คือเราออกแบบเองแล้วก็จ้างเขาผลิตนะครับ มันเป็นยังไงทำไมถึงต้องมีความอยากขายนะครับ มาเปิดดูเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วแกะของออกมาก่อนแล้วค่อยอธิบาย นี่ อันนี้ นะครับเป็นชุดแบตที่เราจะนำเสนอขายนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อน ครับ ไปเกริ่นถึง แบตเตอรี่แบบเดิมบ้าง ครับ แบตเตอรี่แบบเดิมก็จะเป็น กล่องเหมือนกันเนี่ยแหละอันนี้คือแบบเดิมนะครับ เป็นกล่องเหมือนกันเนี่ยแหละแต่แบบเดิมข้างในมีแบต นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับบรรจุอยู่ภายในเนี่ยเต็มรางเลย6ก้อนนะครับ ชาร์จด้วยระบบแท่นชาร์จอะไรตามปกติ ถ่านชนิดนี้ก็เป็นถ่านแบบยุคเก่านะครับซึ่ง มีอายุการใช้งานประมาณ1ปีนะครับหรือเทียบเท่าการชาร์จประมาณ300ครั้ง นะครับ เหตุผลที่บอกว่า1ปีเพราะว่าปีหนึ่งมันมีประมาณ300กว่าวันนะครับถ้าเราใช้ทุกวันมันก็อยู่ได้ประมาณ1ปีนะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงบอกว่าอายุประมาณ1ปีนะครับ อันนี้ก็คือแบบเก่า นะครับน้ำหนักก็หนักกว่าแบบใหม่นะครับทีนี้แบบใหม่เป็นยังไงเราเอาแบบเก่าไปเก็บก่อน ก็ไม่เชิงว่าแบบใหม่หรอกเขาเรียกว่าแบบสั่งผลิตเองมากกว่านะครับ มันก็จะเป็นแบตลิเธียมไอออน นะ เดี๋ยวผมไปหยิบไส้มันมาให้ดู ข้างในก็จะบรรจุด้วยแบตลิเธียมไอออนแบบนี้นะครับชนิดแบนเนี่ย2ก้อนนะครับแต่ว่าจะวางเป็นแนวขวางอย่างนี้ นะครับ2ก้อน น้ำหนักเบานะครับ อายุการใช้งาน ก็ประมาณ2ปีขึ้นไป นะครับมากกว่า2ปีขึ้นไป นะครับแล้วก็ เป็นการแบบ adapt ขึ้นมานะเป็นการสั่งผลิตเป็นของคู่เทียบพูดง่ายๆแปลงขึ้นมานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับ การใช้งานในยุคปัจจุบันนะครับ ถามว่าแบตลิเธียมของ ICOM เนี่ยแท้ๆเขาเลยเดิมๆเขาเลยเนี่ยเขามีอยู่แล้วไหมเขามีนะครับ แล้วมีแล้วทำไมเราต้องผลิตตัวนี้ขึ้นมา ก็คือเป็นเหตุผลในด้านราคานะครับของเราราคาถูกกว่า ครับเพราะว่าไม่ใช่ของแท้ไง ถูกกว่าแต่ได้เป็นแบตลิเธียมนะครับที่มีอายุการใช้งานอาจจะไม่เท่าของแท้นะครับแต่ก็มากกว่า แบตแบบเก่านะครับที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ นะครับ แต่เจ้าอื่นเขาก็อาจจะมีเหมือนเรานะครับแบตแปลงแบบนี้แต่ของเราจะ พิเศษหน่อย นะครับเราออกแบบให้แบตก้อนนี้ สามารถชาร์จกับแท่นเดิมได้ แท่นเดิมคือหมายความว่าแท่นที่เอาไว้ชาร์จกับถ่านแบบเก่าหรือถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยสามารถเอาไปเสียบ ชาร์จกับแท่นเดิมๆได้เลยนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างของเราก็คือ กล่องแบตเนี่ยเป็นแบบเดิมนะครับ นี่แบบเดิม แบบเดิมเป็นยังไง แบบของเราก็คือบางเท่าเดิมนะครับข้อดี นะครับ ข้อดีคือเวลาเราประกบใส่ลงไป นะฮะมันก็มีความเพรียวของมันเหมือนเดิม นะแต่ถ้าเป็นแบตลิเธียม เดี๋ยวผมไปหาแบตลิเธียมของแท้มาก่อน แต่ถ้าเป็นแบตลิเธียมของแท้เนี่ย มันจะหนากว่า เห็นไหมอันนี้ของเราเป็นแบตลิเธียมนะครับแต่เป็นลิเธียมแบบเทียบ ครับมันก็จะหนาเท่ากับของเดิมๆอ่ะ แบบกล่องดั้งเดิมของมันอ่ะ ส่วนแบตลิเธียมของ ICOM 80V ที่เป็นของแท้เลยนะ เขาจะหนากว่าพอเวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีความเทอะทะอยู่นิดหน่อย นะครับแต่ว่าของเขาก็ดีจริงๆแต่ราคาสูงนะครับ แล้วก็ขั้วชาร์จไม่เหมือนกันนะ ขั้วชาร์จไม่เหมือนกัน ของผมเนี่ยไม่ใช่ของผมของเราเนี่ยเป็นแบตลิเธียมก็จริง นะครับแต่เป็นรูชาร์จเป็นขั้วชาร์จที่ตำแหน่งเดียวกับ แท่นชาร์จของแบตแบบเดิม และก็ออกแบบให้ชาร์จกับแท่นเดิมได้ด้วย ครับ อันนี้ แบตลิเธียม ของแท้ นะครับไม่สามารถชาร์จกับแท่นเดิมได้ต้องชาร์จกับแท่นของเขาเองเท่านั้น นะครับ ซึ่งถ้าเราแบตเสียแท่นเสีย ซื้อคู่เนี่ย ก็ยิ่งแพงไปใหญ่เลย นะครับอันนี้คือข้อเสียของของแท้คือราคามันแพงนะครับ เราก็เลย ออกแบบตัวนี้มานะครับเพื่อหนึ่งเลย ได้แบตลิเธียมได้อายุการใช้งานที่นาน2บาง นะครับน้ำหนักได้น้ำหนักดีเบา เบาที่สุดในทุกรุ่นที่มีขายแล้ว นะครับ ชาร์จกับ แท่นชาร์จเดิมได้ ครับ มีที่ชาร์จของมันเองด้วยแถมให้ต่างหาก นะครับเราจะทำรูเล็กๆไว้ให้ตรงนี้ เราเสียบลงไปปุ๊บ ก็คือโอเคชาร์จ นะครับ บังเอิญว่า วันนี้ไม่มีที่ชาร์จในนี้ไม่ได้เอาติดไป แต่ที่ทำงานมีที่ชาร์จแบบเดิมอยู่มีใช้ ICOM 80FX เนี่ยอยู่20ตัว อยากจะไปฝากเขาชาร์จ เราก็เอาไปเสียบชาร์จได้เลยอันนี้คือข้อดีของ แบตที่ Sriracha Callsign สั่งทำแล้วมานำเสนอขายวันนี้นะครับ ราคา 950 บาทนะครับขายคู่กันอย่างนี้ นะครับความพิเศษ อย่างที่บอกไปก็มีหลายหลายอย่างนะครับที่ มันเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบริการนะครับเรา เวลาเราขายเนี่ยเราขายคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมในราคา950 บาทที่ไปใช้กับแท่นเดิมได้ใช้กับคู่ของมันที่แถมมากับตัวแบตเนี่ยเลยก็ได้ นะครับ แบตเนี่ยรับประกัน6เดือนตามปกตินะครับแต่ตัวแท่นชาร์จเนี่ย ตัวหม้อแปลงชาร์จเนี่ย คือถ้าแบตที่ยังอยู่นะคุณซื้อไปเนี่ยแบตยังไม่พังแบตยังอยู่และไอ้ตัวนี้พังเนี่ย รับประกันไม่จำกัดนะครับคือหมายความว่าถ้าแบตคุณยังอยู่คุณสามารถเคลมอันนี้ได้ตลอดเวลาไม่ว่า มันจะเสียยังไงก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้น จ่ายวันนี้950 บาทคือมันจบไง มันก็อยู่ไปอย่างน้อย2ปีอะ ประมาณนี้โดยที่มันจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้ว ยกเว้นว่าโอเคที่ไปทำแบตพังมานะครับไปทำตกน้ำมาตกกระแทกมาแตกอะไรอย่างเงี้ย การรับประกันตัวนี้ก็หมดไปด้วยนะครับแต่ตราบใดที่แบตยังใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็ยังเคลมให้ตลอดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ โอเค ก็จบ การโปรโมท แบตเตอรี่ของ ICOM 80FX นะครับหรือว่าจะไปใช้กับ 86FX ก็ได้นะครับเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ